ช่วยคนเดียวครับช่วยคนเดียวพอช่วยคนเดียวครับ
หัว
<laughs> ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ขาเตะ จับขายืม
โอ้โหจามินเดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวหลบจามินหน่อยหลบจามินหน่อยหลบจามินหน่อยไปจามินขึ้นไปขึ้นไปจามินขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไป จามินขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป แล้วก็จามินก็จะ เป็นใจนี่เยอะ ไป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  ไป ไปไป ข้ามมาข้ามมา เร็วเร็วเร็ว งั้น แอปมานี่มานี่มานี่เด็กกับเด็กแอป มานี่ เร็วเร็ว มาแคทขึ้นมาอันนี้ มาขึ้นมาขึ้นมา แคทอันนี้ แคทอันนี้ ขึ้นมาขึ้นมา มาขึ้นมาขึ้นมา
มา
ไปตามเลย ตามเลยไปเร็วเร็ว ข้ามมาข้ามมาข้ามมา มาแล้วแคทมา อันนี้เรา แคทมา แคทมานี่มานี่ แคทมานี่ มานี่ มานี่มา แคทไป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  ข้ามมาข้ามมาข้ามมา มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว ไม่มีความพยายาม หมดความพยายาม แคทมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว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  เริ่มแล้ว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 มามามา มา ขอ ไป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  ไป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  เฮ้ยไปไป ไปเร็ว ไปไปไป ไป ไปเร็วไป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  ไปไป เฮ้ยไป ไป ไป ก็ไม่พยายาม
มา
ไป ไปไป ไปเร็วไปไป
มันเคยกลัวว่า
ไป
เคยไปช่วย
ช่วยเขาตลอดช่วยตลอดก็
เนี่ย ถ้ามันร้องจะให้ช่วยคือมันร้องอย่างเงี้ยเสียงเงี้ย
ไม่อย่างนี้คือ
มันเรียก
น้องแคทน้องแคท
ให้ไปดูมันก็
ไป มาขอ ปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อย
รู้ว่าเดี๋ยวต้องไปช่วย
ไปไป
มา
ไปเฮ้ยไป ไป
มาลุก
ไป ไป
มา
โอ้มันนอนแล้วตอนนี้ ตื่นจากพ่อแล้ว
ไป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 แคทไปไป ไปน้องแคทไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปไปไป ไป ไปจะมี ไปขึ้นไป ไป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 
มาเร็วมาเร็ว อันนี้
จามินไป ขึ้นไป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  ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป จามินขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ไปขึ้นไปขึ้นไป จามิน อย่านะมาลงมา
คือ มันทำตัวใหญ่ดีกว่าแขนมัน
แคททางนู้นทางนู้นน้องแคท แคท ยังหาบอลไม่เจอ แคท แคททางนู้นทางนู้น นู่นทางนู้นไปไป เกือบแล้ว มาจะมิน ไปขึ้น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 ไป
อยาก
จะมินขึ้นไปขึ้นไป ไปผมพยายามจะให้เขา ได้กัน มาลงมาจะมินมา นี่จามินก็ทำตอนพยายาม ถ้าแต่ก่อนนะขาหน้าถึงจะแต่ขาหลังนี่อยู่ข้างบนอยู่เลย แล้วก็ลงมา
ข้ามมาไปข้ามมาข้ามมาไป
ไปข้ามมาไปข้ามมา พยายาม ขึ้นไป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  ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป จามินโดดจามินโดด จามินหยุด ไปโดด จามินโดด หยุด โดด โดด โชว์ดิโชว์ดิ กล้าเปล่ากล้าเปล่า โอ้ครับมาไม่ได้
ทำไมจะไปมาโอ้เขาบอกให้ช่วยมันเถอะ
ด้วย ลงไปเล่นนะ หันมาหาพ่อดิ
มามา ขอ ดึงขาครับดึงขาครับ
บ้านมาแล้ว
มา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 ลุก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  เออ ไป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 
มันไม่
มาครับมาครับมาเร็วเร็วเร็วมันวิ่งตามน้องแคทอย่างเดียว
เซ็
เฮ้ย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  ดึงคอครับดึงคอเลยดึงคอเลย
อ๋อมันหิวน้ำเปล่าพี่ให้มันกินน้ำก่อนก็ได้
ไม่อย่าเพิ่งให้กินครับอย่าเพิ่งให้กิน
เอาเหรอ
แคทมาแคทโดน ปล่อยปล่อยปล่อย แคทมาครับแคทอยู่นี่น้องคิด แคท นี่ ไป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 
กระโดดแล้ว
เขายังไม่รู้ว่า มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เราจะวิ่งตามน้องแคท มาเร็วมาเร็วมาเร็ว จะวิ่งตามน้องแคท ไปไป แคทไปไปไป
ตามจน
แคทมานี่มานี่ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว แคท
โอ้แกดูระวังรถนะหลบได้ไงนะ
เออแคทหยุดหยุด อย่าให้เขาเล่นอย่าให้เขาเล่นครับอย่าให้เล่นอย่าให้เขาเล่น